นะคะผิวขาวแก้ผดผื่นคันนะคะคันมองได้ก็ถูได้หมดนะคะสำหรับสบู่ ไอผิวขาวตัวนี้นะคะแล้วก็ ผิวเนียนสดใสดูต่างวัยอันนี้เขาสนใจเนาะค่ะดูต่างวัยนี่นะคะเพราะพี่น้องที่กำลังเบิ่งอยู่ขณะนี้นะคะ ให้เบิ่งนะคะว่า สบู่ตัวนี้ซื้อไว้อย่างว่าสันผิวเขาสิเดเนียนสดใสดูต่างวัยหากลับมาบ้านหามันดีขึ้นก็เก่าให้ให้ความสนใจนะคะกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็อย่าลืมนะคะก่อนฟังการโฆษณาของกลุ่มบางอย่างจบแล้วนะคะก็ให้ติดไม้ติดมือหรือว่าสั่งเข้ามากันแน่นะคะสำหรับไอ้ส่วนผสมนะคะบ่ยากนะคะส่วนผสมนี่เอามาจากพื้นบ้านเขานี่แหละค่ะ ไอ้ขมิ้นชันนะคะกับคงสิมีกันเนาะค่ะขมิ้นชันแล้วก็ บักฮุงนะคะอันสีสีจังสีนี่ก็มีบักฮุงผสมน้ำแน่ขมิ้นแน่นะคะจะเป็นสีจังสีนะคะสำหรับของไอ้สบู่ผิวขาวนะคะราคา ข้อมูลการสั่งซื้อนะคะสั่งซื้อไอ้ สบู่ของเขานะคะมีขาย กลุ่มยุกลุ่มนะคะกลุ่มของตำบลสังทอนะคะมียุกลุ่มนะคะชื่อว่ากลุ่มบักอย่างนะคะของกลุ่มสังทอนะคะมีขายถ้าใครสนใจ ติดต่อทางด้านนี่นะนั่งนี่นะคะกลุ่มบักอย่างหลายอยู่นะคะขออนุญาตที่เอ่ยนะคะแต่มีคุณหมอปิ่นแก้วผอศักดานะคะต่างๆนะคะอยู่ในนี่เบิ่งได้นะคะว่าให้ซื้อแนวเสร็จแล้วต้องควบรถนะคะซื้อแนวสันสบู่ของกลุ่มบักอย่างนะคะก็อีกช่องทางทางหนึ่งก็คือ Facebook นะคะ Facebook กลุ่มบักอย่างนะคะอันนั้นที่ซื้อได้นะคะสินค้าของเขาเนี่ยราคาบ่แพงนะคะ ก้อนละยี่สิบบาทนะคะ แต่ถ้าสั่งซื้อ สามก้อนขึ้นไปพี่น้องส่งฟรีถึงบ้านไม่คิดค่าส่งนะคะสำหรับไอ้ สบู่ของเฮานะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะคะสนใจว่าจะซื้อซื้อทั้งตำบลกลุ่มสังทอกลุ่มบางอย่างสังทอก็ได้หรือว่าจะสั่งใน Facebook กลุ่มผลิตภัณฑ์ กลุ่มบักอย่างนะคะผลิตภัณฑ์สบู่ผิวขาวนะคะก็ได้คือกันนะคะอันนี้โปรโมชั่นนะคะไอ้สามก้อนขึ้นไปก็คือส่งฟรีไม่คิดค่าส่งส่งถึงบ้านนะคะ ก็ขอโฆษณาเพียงนี้ก่อนนะคะสินค้าดีๆคือสิบ่ได้เว้าหลายเนาะค่ะก็ สบู่ผิวขาวค่ะสบู่ผิวขาวนะคะก็สินค้าดีๆคือสิบ่ได้เว้าหลายเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิล่นซื้ออื่นเดี๋ยวทั้งพ่อพี่น้องที่เบิ่งซื้อต่างๆเขาเดี๋ยวสิเลื่อนหนีก่อนเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่รับชมในเฟซบุ๊กของเราวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
กลุ่มบักยางขายอะไร
ขายสบู่ผิวขาวค่ะ
สรรพคุณ
สรรพคุณผิวขาวเนียนสดใสดูต่างวัยแก้ผดผื่นคันนะคะ
ผลิตจาก
ผลิตจากขมิ้นชันและมะละกอนะคะ
ราคาโปรโมชั่นวันนี้คือ
ยี่สิบบาทซื้อสามสามก้อนนะคะส่งฟรีถึงบ้านไม่คิดค่าส่งนะคะ
สามก้อนส่งฟรีถึงบ้านไม่คิดค่าส่งกลุ่มบัก
อ่า
พี่น้องคะเก็บไว้ในใจนะคะ สนใจผลิตภัณฑ์ไหนเก็บไว้ในใจ เดี๋ยวสักครู่เราจะให้ช้อปปิ้งขอเสียงปรบมือกลุ่มบัตรยางค่ะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้คือปลอดภัยนะสีเขียว
ครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งครับ
ถ้าอันนี้
ในการอบรมนะครับ
มาปลอดภัยแล้วเนาะเพราะมันใกล้เที่ยงแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องลมเพลลมพัดแล้ว ขอเชิญเล็บแมวครับ
ผู้สูงวัยรู้ทันสื่อครับ
เชิญครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับคุณ